สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ๆท่านใดครับนะวันนี้เรามีพระสมเด็จนะครับเป็นเนื้อโลหะนะครับเป็นรุ่นจินธรรมชรนะครับก็จะเป็นหลังยันนะครับแล้วก็เป็นวัดจะสร้างนะครับย้ํานะครับวันนี้นะครับมาให้พี่ๆยี่สิบรายการนะครับเป็นนําเลิกทุกองนะครับหลวงปู่มหาศิดาแม่ตาพุทธาวิเศษครับนะนี่นะครับเดี๋ยวเราเริ่มจากรายการแรกเลยพี่จารรายการที่หนึ่งฮะหรือรายการที่หนึ่งนะครับเปิดออกมาพี่เป็นเนื้ออันตระกล้านี่ เลขคนเบอร์สิดครับนี่ฮะด้านหลังสวยๆเลยพี่นะด้านหลังเป็นพักคาถาชินนะปัญชนนะครับรายการนี้แบ่งปันที่250บาทนะครับรายการนี้เป็นเนื้ออันปะก้าครับพี่ชายรายการที่1ครับต่อมาเป็นรายการที่2เลขคันเบอร์หมายเลข8ครับนี่ตองนาเลิกทุกองค์นะครับ ลายการนี้เลขสวยครับเลขแดูด้านหลังครับรายการนี้จะออกเป็นผิวลุกๆนะเลขแดเลขสวยพี่ขอ2อ0ห้าสิบาทครับพี่ใหญ่เลขรวยนะครับนะเลขรวยนะครับรายการที่2นะครับต่อมาครับรายการที่สามโอ้โหรายการที่สามนะครับรายการนี้เป็นเนื้อสำลิดนะฮะนี่ฮะเสื้อสำลิดน้ำทองนะนี่จำนวนน้ำทองหรือเปล่านะครับเลขคนละเบอร์ยี่สิบแปดนะครับลายการนี้หน้ากากเงินนะครับนี่ฮะ รายการนี้นะครับน้ำแบ่งปันที่พี่นะครับสองร้อยห้าสิบาทครับพี่ชายรายการที่สามนะครับต่อมารายการที่สี่รายการนี้เป็นเนื้อทองทิพย์ผิวลุงครับเลขโคดตัวเบอร์วันที่สามที่สองครับผิวลุงหน้ากากเงินนะครับรายการนี้ก็เอาไปครับพี่ชายสองร้อยห้าสิบาทนะครับสองร้อยห้าสิบาทนะพี่ชายนะครับรายการที่สี่นะครับ นะฮะองไหน2องร้าสิบาทสามารถจับคู่400ร้อยจะเลยนะครับนะสามารถจับคู่400ร้อยจะเลยนะครับส่วนองค์ไหน200อนะครับองไหน200สามารถจับคู่3ามร้บาทได้เลยนะครับชุดนี้จัดให้พิเศษนะับเพราะ EP ีเย็นนี้เท่านั้นนะครับนะต่อมารายการที่5ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงนะครับเนื้อทองแดงโบราณนะครับนักกัดชุบเงินพี่เด้กคุณเบอร์สามทหกมกันในเก้ารายการนี้ก็สองร้อยห้าสิบบาทครับพี่ชายรายการที่ห้าครับ ต,ต่อมารายการที่6ครับรายการนี้เป็นเนื้อทองแดงผิวลุ้งเลขคนเบอร์79ครับรายการนี้เอาไปครับพี่ชาย2 0 0บาทนะครับรายการนี้เอาไปครับพี่ชายรายการที่ 6- 200บาทครับต่อมาครับรายการที่7ครับรายการนี้เลขคนเบอร์เลขฮะรายการนี้เอาไป200บาทเช่นเดียวก right? ันครับพี Likewise, right? ่ชายนะครับรายการที่7นะครับ รายการที่8นะครับมาเป็นเนื้อทองแดงลมดำเลขคนณตเบอร์มาเลข80ดสิบเอสสี่สิบสี่สิบนะครับเลขสี่สิบหน้ากากชุบทองครับนี่ด้านหลังตีตาวัดด้วยนะครับด้านหลังยิงยันวัดนะฮะรายการนี้นะครับผมขอนะครับที่สองร้อยแปดสิบนะครับยิงยันวัดนะครับขอสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่่ายรายการที่แปดนะครับ ต่อมารายการที่9รายการที่มหาชน,นน้ำทองครับมหาชน,นน้ำทองเลขคุทเบินห่อฮะ102น์ะพี่นะรายการนี้เอาไปนะครับแบ่งปันให้พี่ที่สะ280บาทแบ่งปันให้พี่ที่2 8 0ิบาทนะพี่ช, ай, ชายรายการที่9นะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปเป็นรายการที่10รายการที่เป็นเนื้อลมดำเลขคุเบร์เลขสาิเอน,นะ รายการนี้เอาไป200บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่10นะครับเอาไป200บาทครับพี่ชายนะครับนี่ฮะต่อมารายการที่11ครับหครับรายการที่11รายการนี้เลขคุณตเบอร์มหมายเยลข63รายการนี้เป็นเนื้อ นี่ฮะด้านหลังเป็นลายเสือนะครับด้านหลังเป็นลายเสือด้านหน้านี่ครับเป็นเนื้อทองแดงนะครับผิวลุ้งลุ่นะครับรายการนี้นะครับหน้ากากชุบทองพี่รายการนี้เอาไปพี่จ่ายสองร้อยห้าสิบเอสองร้อยแปดสิบาทครับพี่จ่ายด้านหลังลายเสือนี่นะสองร้อยแปดสิบาทยกคู่นะยกคู่สี่ร้อยห้าสิบาทพอพี่นะครับยกคู่สองร้อยแปดสิบยกอ่าสองร้อยแปดสิบยกคู่ ยกคู่เอาไปห้าร้อยนะครับยกคู่เอาไปห้าร้อยนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปพี่รายการถัดไปเป็นรายการที่สิบสองนี่ฮะรายการที่เลขคน่ตเบอร์หมายเลขเก้าครับนี่ฮะเลขคน่เบอร์หมายเลขเก้าครับรายการนี้ด้านหลังเป็นนะพระอาจารย์โตนะครับนะนี่นี่พระอาจารย์โตนะครับ ีฮรายการที่12องค์นี้นะครับเนือจะมีองค์เดียวด้วยเลขคุณตัวเบอร์หมายเลขเก้าด้วยนะผมขอองค์เดียวองค์เดียวครับมีแค่อองเดียว350บาท350บาทนะครับมีแค่องค์เดียวพี่นะเลขเก้านะใครไวใครได้นะพี่นะรายการที่12ฮะ ต่อมารายการที่13ครับรายการที่เลขคู่ตัวเบอร์มเลขหกสิบสี่ฮะรายการนี้เป็นเนื้อทองระคังนะครับนี่เนื้อทองทิพย์เนื้อทองระคังนะครับรายการนี้เอาไป220บาทนะครับ220บาทนะครับนะรายการที่13ต่อมารายการที่สี่รายการนี้ครับนี่สวยๆเลยนะครับสวยๆเลยจ้าเลขคู่ตัวเบอร์ห้าสิบแปดครับรายการนี้ประกาศชุบเงินนะครับขอสองร้อยแปดสิบบาทครับพี่ชายรายการที่สี่ครับ ่อมาครับพี่ชายนี่ครับรายการทำปไปเป็นอาการที่15ครับ15้นี่ครัรายการที่สวยไม่แพ้กันเลยครับรายการนี้เป็นผมเป็นเนื้อทองแดงโบราณนะครับต่อ9ก้ารอบพี่ชายเลขคุเบอร์หมายเลข12ฮะต่อการอบดูผิวนะสวยมากพี่ใครชอบงานคลาสสิกองนี้เลยนะครับรายการนี้ผมแบ่งปันให้นะครับขอที่280ปบาทนะสวยนะนี่ฮะ เอาไปสองห้าพอแล้วกันพี่นะครับสองห้าแล้วกันนะครับน้องพิเศษให้แล้วกันนี่เอเอาไปสองร้อยห้าสิบาทครับนะพิเศษให้ใครชอบงานเพียวๆนะครับนะต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับเป็นรายการที่สิบหกนะรายการที่สิบหกก็ต่อการรอบนะรายการนี้เหมือนจะเป็นลมดานะเลขคน่ตเบอร์หนะึ่งหนึ่งหกฮะ รายการที่เป็นลมดำเลขคนตัวเบอร์หนึ่งหนึ่งหกครับรายการนี้เอาไปพิชัยนะครับแบ่งปันให้สองร้อยห้าสิบาทเช่นเดียวกันพี่รายการที่สิบหกนะครับต่อมารายการที่สิบเจ็ดโอ้ยองนี้สวยมากนะครับสิบเจ็ดองนี้สวยมากเป็นเนื้อทองแดงนะครับผิวลุกนะครับนะผิวออกสีแม่งทับเลยพี่ชายสำหรับรายการนี้นะ สีออมเงินทับเลยเลขคุณทะเบอร์เลขสามสิบสามเลขคุณทะเบอร์เลขเบิ้ลครับหมายเลขสายที่สามด้านหลังเป็นสาริกาฮะด้านหลังมีสาริกานี่ครับนะเหลือองค์เดียวด้วยมั้งเนี่ยผมขอนะครับหน้ากากชุบทองผมขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการที่สิบเจ็ดขอสามร้อยห้าสิบบาทนะพี่สวยๆเลยนะครับ ต่อมาครับรายการสไปที่รายการที่1 8 18กระสวยแพ้กันนะครับผิวลุ้งๆแบบนี้เลยเลขค้่ตัวเบอร์หมา10หน้ากากชุ่มเหมือนฮนะรายการนี้เนี่ยโหผิวด้านหลังฮนะผิวด้านหลังโคตรโหดเลยพี่ชายนี่ครับเอาไป280บาทนะพี่ชายรายการที่1 8ครับต่อมาครับเป็นรายการดไปรายการที่9รายการที่9เลขคู่ตัวเบอร,บรบ์หมายเลขแม่ทัพครับหมายเลขหนึ่ง นี่ฮะเลขแม่ทับครับหมายเลขหนึ่งนะเอาไป250บาทนะครับเลขแม่ทับเอาไป250บาทนะครับพี่ชายนะครับรายการที่19ต่อมาครับรายการที่20ครับรายการที่20รายการที่เป็นลมดำนะครับเลขคนจเบอร์หมายเลข16หนะครับหน้ากากชุบทองด้านหลังเป็นพญานาคนะฮะพญานพญานาคขลาดนะครับรายการนี้เอาไป300บาทครับพี่ชายนะครับรายการที่นะครับ ยี่สิบนะครับรายการที่ยี่สิบครับนี่ฮะสวยๆเลยพีช่ชายนะครับรายการยี่สิบนะครับ<ม>ต่อมาครับพี่ชายรายการถัดไปครับรายการถัดไปนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดฮะ รายการ21ิอรายการนี้นะเป็นเนื้อทองแดงโบราณเลขโค้ดเบอร์89ต่อ9รอบเหมือนเดิมพี่รายการนี้ก็250บาทเหมือนกันนะผิวสวยมากใครชอบนะครับนี่ฮะเอาไปพี่250บาทตอ9รอบนะครับใครจะเรี่ยมแจ้งได้นีครับแตเพียงแค่นะครับ80บาทนะครับเพิ่มอีก80บาทเท่านั้นครับจะผมส่งเรี่ยมให้ครับวันเดียวได้เลยนะครับต่อมาครับรายการ2 2นี่ฮะ ยีิบสองมาผิวลุ่งครับนะหน้ากากเงินนะเลขคุณเบอร์สิบสองด้วยรายการนี้เอาไปครับพี่ชายสองร้อยแปดสิบาทนะครับสองร้อยแปดสิบาทครับพี่ชายนี่ครับรายการที่ยีิบสองนะครับนะนี่ฮะสวยๆต่อมาครับรายการยนะี่สามนี รายการยี่สามรายการนี้เลขคนตัวเบอร์มาเลขสิบห้านะครับมหาชนวนผิวลุ้งหน้ากากชุ่มเงินครับหน้ากากเงินเนี่ยเอาไปสองร้อยแปดสิบาทเหมือนเดิมนะครับนะเอาไปพี่สวยๆเลยยกคู่นะห้าร้อยพอนะครับต่อมาครับพี่ชายรายการสุดท้ายครับรายการที่ยี่สี่รายการท้ารายการยี่สี่รายการนี้เป็นเดิมๆเลขคนตัวเบอร์มาเลขสี่สิบเอ็ดหน้ากากชุบทองฮะ,ะรายการนี้ตีตาวัดนะนี่ฮะ เอาไป250บาทพอพี่ท้ายคลิปพิเศษให้ครับเอาไป250บาทพอครับพี่จ่ายนี่ครับนะสำนี้ต้องแบ่งขอบคุณนะฮะพ,พี่พี่ท่านที่ติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะวันนี้จัดให้พี่แล้วนะชอบถูกใจแล้วกันไหนสามารถติดต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับสำนี้ต้องกราบขอบพระคุณพ,พี่พี่ท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ